สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของปอนะคะว่าในการใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยปอจะมีข้อกำหนดแล้วกันเนาะว่าในการใช้น้ำมันหอมระเหยโดยเลือกจากองค์ประกอบทางเคมีนะคะ องค์ประกอบทางเคมีเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าองค์ประกอบทางเคมีของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกถึงสรรพคุณของน้ำมันหอมระเหยนั้นๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปอก็จะเลือกจากกลิ่นที่ปอชอบด้วยนะคะ ก็คือจากที่ปอได้ใช้น้ำมันหอมระเหยเนาะอย่างอย่างเช่นแบบเอ่อเลมอนอย่างเงี้ยค่ะ ปอก็จะ รู้แล้วแหละ ก็คือแบบศึกษาข้อมูลเนาะว่าในเลมอนเนี่ยจะมี องค์ประกอบทางเคมีนะที่สำคัญก็คือลิโมนีนเนาะอย่างลิโมนีนเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการ uplifting เวลาที่เราได้กลิ่นแล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้แบบมีเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆเนาะแล้วปอก็มาดูองค์ประกอบทางเคมีที่แบบมันคล้ายๆกันอย่างพอเวลาที่มีลามเข้ามาเนี่ยลามก็จะเป็น มะนาว อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็เอ่ออย่างเลมอนจะเป็นมะนาวฝรั่งเนาะที่แบบลูกสีเหลืองๆนะคะ แต่ว่าลามเนี่ยจะเป็นมะนาว เอ่อมะนาวคล้ายๆกับมะนาวไทยอย่างเงี้ยที่ลูกสีเขียวๆเนาะเวลาที่เราเห็นการบีบมะนาวไทยเนี่ยเราจะแบบบางทีน้ำลายสอเนาะมันมันจะให้ความรู้สึกแบบว่าจี๊ดจ๊าดมากกว่านะเรื่องของกลิ่นเองก็เช่นเดียวกันนะกลิ่นของลามเนี่ยจะจี๊ดจ๊าดจะเข้มข้นจะแบบ มันมันจะ แบบจัดจ้านมากกว่ามากกว่าเลมอนเนาะแต่ว่าพอมาย้อนดูในเรื่องขององค์ประกอบทางเคมีอะ องค์ประกอบทางเคมีของเลมอนกับลามเนี่ยเขามีองค์ประกอบทางเคมีเดียวกันเลยเขาจะมีลิโมนีนนะคะแต่ว่ามีลิโมนีนที่ในอัตราส่วนที่แตกต่างค่ะอันเนี้ยลิโมนีนตัวเนี้ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการ uplifting ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะแล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดและยังช่วยเรื่องของกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะส่วน องค์ประกอบทางเคมีตัวที่สองที่น่าสนใจก็คือเบต้าไพนีนเขาจะช่วยในเรื่องกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือแกมมาเทอร์ปินีนนะคะแกมมาเทอร์ปินีนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะเนี่ยความแตกต่างของ percentage ที่มีอยู่ในลามและเลมอนเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่ว่าในแต่ละยี่ห้อเนี่ยปอมไม่รู้เหมือนกันว่าในแต่ละยี่ห้อเขาจะมีบอกในส่วนตรงนี้ไหมนะคะแต่ว่ายี่ห้อที่ปอใช้อยู่ก็คือ doTERRA เนี่ย เขาจะมีกำหนดมาเลยว่า ใน lime ควรจะมีเท่านี้ในเลมอนควรจะมีเท่านี้ที่จะต้องกำหนดเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพในการแบบดูแลในการบำบัดเราเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะได้แค่แบบกลิ่นหอมแต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพที่จะ ในการดูแลร่างกายอันนี้อันนี้ก็คือเป็นแบบอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเนาะปอเลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการใช้ดีกว่าเนาะว่ามีอยู่วันหนึ่งที่แบบอยากจะลอกสติกเกอร์เนาะแล้วก็ ด้วยความที่แบบ lime มันอยู่ใกล้มือสุดอะก็ก็เลยหยิบ lime มาแล้วก็แบบเช็ดทำความสะอาดไอตัวสติกเกอร์นะถามว่ามันสะอาดไหมมันก็มันก็มันก็ได้แหละแต่ว่ามันแบบยังไม่ได้แบบดีเท่าที่ควรเนาะแล้วปอก็มันนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาเขาใช้เลมอนเขาบอกว่าเขาชอบเลมอนมากๆเพราะว่าเวลาลอกสติกเกอร์เหนียวเหนียวคราบเหนียวเหนียวออกเนี่ยแบบเอ่อเลมอนเนี่ย work มากๆเลยอะไรเงี้ยปอก็โอเคงั้นปอก็เลยไปหยิบเลมอนมาใช้นะคะแล้วก็พอมาทดลองใช้ปอก็เห็นถึงประสิทธิภาพที่แตกต่างกันนะคะระหว่างแบบเอ่อเลมอนกับ lime แบบเห็นกันอย่างโดยชัดเจนเลยว่าเออเขาเขามีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเลยนะคะมันก็เลยทำให้ปอเนี่ยกลับมา นึกย้อนนะคะว่าแบบเอ้ยแบบ เอ่อถ้าแบบเลมอนมีประสิทธิภาพในการแบบชำระล้างพวกเรื่องคราบเหนียวๆอะไรแบบเนี้ยปอก็มันนั่งนึกย้อนว่าเออเวลาที่ปอถูบ้านอย่างเงี้ย ปอมักจะใช้กลิ่น Purify เนาะกลิ่น Purify เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆเลยกับการทำความสะอาดพื้นผิวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เอ่อเวลาที่ ถูบ้านนะก็จะมีกลิ่นหอมๆปอรู้สึกบอกว่ามันมันเพลินอะกับการทำความสะอาดอะแล้วก็รู้สึกแบบเออมันสบายใจอะไรแบบนี้แล้วก็เวลาที่ถูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเท้าอะที่สัมผัสลงบนพื้นเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเออสะอาดมากๆมันมันแบบเหยียบแล้วมันสบายเท้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะแตกต่างกับน้ำมันกลิ่นอื่นคือบางครั้งที่อย่างกลิ่น Purify หมดใช่ไหมปอก็จะใช้น้ำมันกลิ่นอื่นทดแทนอย่างเช่น On Guard Above อะไรแต่ว่าความความกริปอ่ะมันมันมันไม่เท่ากับ Purify นะแล้วปอก็มันนึกย้อนดูว่าเอ๊ะกลิ่น Purify เนี่ยมันแบบมีมีมีเลมอนเนาะผสมอยู่แล้วก็มีเอ่อซิโทเนล่าหรือว่ากลิ่นที่แบบคล้ายๆตะไคร้นะคะแล้วก็จะมีกลิ่นเอ่อผักชีหรือ cilantro นะซึ่งกลิ่นผักชีเป็นกลิ่นที่แบบปอชื่นชอบมากๆนะคะเพราะฉะนั้นกลิ่น Purify ก็จะเป็นอะไรที่แบบเออตอบโจทย์ในเรื่องของการทำความสะอาดการถูบ้านอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่แบบปอรู้สึกว่าประทับใจ ถ้าพี่ๆน้องๆได้ใช้น้ำมันหอมระเหยอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลนะคะของปอได้นะคะ ในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ปอก็มีเน้นในเรื่องของการใช้นะคะ เพื่อให้ใช้ได้อย่างแบบ ปลอดภัย แล้วก็ใช้เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ อันเนี้ยปอก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ แล้วก็แชร์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็ ส่งคำถามมาได้นะ แล้วปอก็อาจจะอัดเป็นคลิปให้ หรือว่าถ้า ฤกษ์งามยามดีปอก็อาจจะมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย